สิพามาใส่ปุ๋ยมันระเบิดหัวครับ มันแปลงนี้ ปลูกไว้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ แต่ว่าตอนปลูกก็รองพื้นด้วยขี้ไก่แกบครับ มา มาเบิ่งปุ๋ยกันว่าผมใส่สูตรใดแหน่ ง่ายๆเลยครับ มีสามสูตร มียูเรีย แล้วก็สูตรสิบห้า แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบครับ ผมใส่แบบเป็นแม่ปุ๋ยเลยครับ ใส่สามสูตร ครับ เพิ่งใส่ครับ เพิ่งลองใส่ ว่าเอามาใส่เบิ่งหัวจะใหญ่บ่ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะโอเคครับ เพราะว่าเป็นแม่ปุ๋ยทั้งสามเลย ยูเรียก็เป็นไนโตรเจนครับ แล้วก็สูตรสิบห้าสิบห้า แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบ เอามาผสมกันอย่างละหนึ่งต่อหนึ่งครับ ง่ายๆเลยครับ สูตรปุ๋ยบ่ต้องใส่อิหยังหลาย บ่ต้องหาสูตรนั้นสูตรนี้ นี่ซื้อมาผสมเอา เอาเองครับ ยูเรียก็จะเป็นสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็สูตรสิบห้าสิบห้าเสมอตากระต่าย แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกสิบครับ มาลองเบิ่ง กดถูกใจกดติดตามไว้นะครับ ตอนขุด จะมาขุดให้เบิ่งว่าหัวเพิ่นจะเป็นแนวใด หัวจะใหญ่ผ่านบ่ปุ๋ยสูตรนี้ หรือเพื่อนๆชาวไร่มันสำปะหลังไผมีปุ๋ยสูตรดีก็เอามาแชร์กันได้ครับ นี่ไร่นี่เป็นไร่ดินล้วนปนทรายครับ จั่งใดก็กดถูกใจกดติดตามให้เด้อครับ เพื่อนๆชาวไร่มัน ครับ สวัสดีครับ